ไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่เป็นนโยบายรัฐบาลซึ่งได้ผลตอบรับอย่างดีด้วยเช่นกันค่ะโดยเกษตรกรผู้ปลูกข้าวในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะก็ดีใจที่รัฐบาลเล็งเห็นความสำคัญมีมาตรการช่วยเหลือ หลังจากรัฐบาลออกมาตรการรักษาเสถียรภาพราคาข้าวเปลือกเพื่อช่วยชาวนาและสินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปีสินเชื่อเพื่อรวบรวมข้าวและสร้างมูลค่าเพิ่มและเตรียมเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทให้กับเกษตรกรครัวเรือนละไม่เกิน ยี่สิบ ไร่หรือเป็นเงิน สองหมื่น บาทตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้นนายวารินสังปล้องประธานกลุ่มวิสาหกิจข้าวชุมชนตำบลเมล็ดอำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีกล่าวว่าสำหรับวิสาหกิจข้าวชุมชนตำบลเมล็ดอำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นศูนย์เรียนรู้ชุมชนที่ให้เกษตรกรปลูกข้าวและผลิตข้าวอย่างมีคุณภาพอีกทั้งยังเป็นศูนย์รับซื้อข้าวจากเกษตรกรในชุมชนเพื่อนำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์สินค้าโอท็อปเพื่อเพิ่มมูลค่าและให้ผลผลิต
และถึงแม้ว่าผลผลิตในปีนี้จะไม่ดีเท่าที่ควรเนื่องจากสภาพดินฟ้าอากาศ แต่เกษตรกรก็ยังคงตั้งใจพัฒนากระบวนการผลิตข้าวให้มีคุณภาพ เพื่อคงมาตรฐานของผลิตภัณฑ์โอท็อปไว้ และส่วนตัวก็รู้สึกดีใจที่รัฐบาลเล็งเห็นความสำคัญของพี่น้องเกษตรกรชาวนา ซึ่งหากมีมาตรการต่างๆ ก็จะช่วยให้เกษตรกรมีกำลังใจมากขึ้น และดีใจแทนเกษตรกรชาวนาทุกคน
ปีสองห้าหกปีนี้ ดินฟ้าอากาศไม่ค่อยอำนวยเท่าไหร่ผลผลิตมันเลยต่ำ ไร่หนึ่ง ทุกปีมันได้ประมาณเจ็ดร้อย กิโลปีนี้ได้ประมาณสัก สี่ร้อยกิโลเพราะว่าดินฟ้าอากาศมันไม่ค่อยอำนวยฝนตกต้องไม่ตามฤดูกาล แล้วก็ราคาก็ สูงขึ้นมา นิดนึงเพราะข้าวมันไม่ค่อยมีในในในตำบลในอำเภอไชยา สูงขึ้นมาประมาณสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์หรือสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ของข้าวโรงเรียนก็มีข้าวของสมาชิกที่ สมาชิกทำอยู่ก็ ยี่สิบคน ผลผลิตก็ได้ประมาณสัก สี่สิบตัน บางคนก็ขายเป็นให้กับ เลี้ยงสัตว์บางคนก็ขายให้กับโรงเรียนโรงเรียนก็มาแปรรูปและขายต่อให้กับผู้บริโภคอีกครั้งหนึ่ง แปรรูปไปราคาจะเพิ่มขึ้นประมาณสักยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้เป็นพวกค่าแรงค่าอะไรเราจะได้ไม่ต้องไปหางานทำนอกพื้นที่เป็นค่าแรงของสมาชิกอีกทีหนึ่ง ก็โรงเรียนก็ได้ยินข่าวเหมือนกันจากทางสื่อว่ารัฐบาลจะช่วยไร่ละ หนึ่งพัน บาท โรงเรียนก็ ดีใจด้วยกับชาวนาทุกคนที่ มีอาชีพทำนาครับก็เป็น ที่ดีที่สุดแล้วครับที่ช่วยเหลือชาวนาครับ